ไปเล่นฟิตเนสกันที่พรหมนาถนะครับ เรามา ลองดูนะครับว่าที่จอดรถ บิ๊กไบค์ที่ คอมพนาดเนี่ยอยู่ตรงไหน ซึ่งผมเองก็ ไม่เคยเอาไปนะ เคยเอาแต่ รถยนต์ไปนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ เสียงดังมากนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นทางออกหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านเราก็ จะพยายามขี่เบาๆนะครับ เพราะว่า อย่างแรกเลยคือเกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งท่อก็ <laughs> ไม่ค่อยจะเบาสักเท่าไหร่นะครับแต่เราก็พยายามบิดเบาๆครับ โอเคนะครับ ก็ ออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ารถจะติดไหม นะครับ ก็มาดูกันนะครับวันนี้ สำหรับใครที่มาเล่นที่ฟิตเนสเฟิร์สที่คอมพนาดก็แวะมาเจอกันได้นะครับว่าผมก็เล่นอยู่นี่เหมือนกันนะครับเหงาฮะไม่มีเพื่อน <laughs> นะครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็ มาแชร์เทคนิคกันเนาะ ส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายนะครับ ก็ยังเป็น beginner อยู่ ครับเรามาดูกันนะว่าเส้นทางไปที่ คอมพนาดเนี่ย เป็นยังไงนะและที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ไหนเพราะว่าผมขับรถยนต์ไปแล้วเนี่ยยังไม่เห็นที่จอดมอเตอร์ไซค์เลยนะครับมีจอดอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราก็ลองจะไปถาม คุณน้ายามดูนะครับว่า เขาจอดมอเตอร์ไซค์ที่ไหนเพราะว่าบางทีเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ยเราอาจจะได้แบบ ไปออกกำลังกายบ้างนะฮะเพราะผมชอบออกตอนเช้าเพราะว่าตอนเย็นอย่างเงี้ยทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ย เราก็อยากพักผ่อนนะเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ก็เป็น ทางออกจากหมู่บ้านนะครับ ก็วันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับไม่รู้ว่าที่ฟิตเนสนะคนจะเยอะหรือเปล่า หรือคนจะไปปาร์ตี้กันนะครับ ซึ่งส่วนตัวเองเนี่ยก็ <coughs> ไม่ได้ถือว่าขับเก่งอะไรนะครับก็แบบ เพิ่งได้บิ๊กไบค์มาครับคันแรกด้วยนะครับ ที่เลือกเป็นเจ้าดูคาติ Monster 821 ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ ชอบครับมันเป็นเอกลักษณ์ดี มันมีเอกลักษณ์ของมันดีนะครับ ก็คือ มันเหมือนวัวกระทิงอ่ะผม ส่วนตัวผมอ่ะผมคิดว่ามันเป็นวัวกระทิงนะ มันมี โอ้เวลาขับมันกระชากมันดึง เหมือนขี่วัวกระทิงเลย <laughs> นะครับใครอาจจะว่าเป็น monster เจ้าปีศาจอะไรเงี้ย นะครับ แต่ของผมเนี่ย ว่ามันวัวกระทิงชัดๆนะฮะ วัวกระทิงพยศด้วยนะฮะ ซึ่งผมว่ามันเหมาะกับวัวกระทิงนะ เนี่ยผมว่าผมยังจะเอาเป็น ไป wrap สติกเกอร์เป็น รูปวัวกระทิงเลยนะครับ S พันก็ฉลามใช่ปะไอ้นี่น่าจะเป็นวัวกระทิงฮะ Z ก็แรดเนาะ Z เนี่ยครับเป็นเหมือนแรดนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ย มันเหมือนวัวกระทิงมากเลยผมว่า ถามว่าแล้วทำไม จริงๆผมมี Spark 135นะ แต่ว่าที่ไม่ได้เอามาเนี่ยเพราะอย่างแรกเลยคือ เห็นว่าที่คอมพนาดมันมีแต่เฉพาะที่จอดบิ๊กไบค์อะ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ทั่วไป มันไม่มีมันหายากอะอันนี้ไม่รู้ว่าข้อมูลอัปเดตไหมนะครับ โอ้นะครับรถค่อนข้างเยอะ คนกลับมาจากทำงานนะครับ อ๋อพี่แท็กซี่ คันหน้าเขาจะออกฮะ แต่การที่เรามี รถท่อดังมันก็ดีอย่างหนึ่งนะมัน ไม่ค่อยโดนตัดหน้านะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยไม่ใช่ว่าไม่เลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยู่ที่นิสัยคนขับด้วย นะครับเนี่ยเราก็ โม้ไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ <laughs> ชิวๆนะครับ ขับรถชิวๆกันวันศุกร์เนาะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ผมหลง วันอังคารนะครับ ขับรถชิวๆกันนะฮะวันอังคารหลงวันแล้วผมทำงานเยอะเบอร์ จิตใจเราวันศุกร์วันเสาร์อย่างเดียวเลยอยากพัก <laughs> นะครับ อยากพักแล้วนะฮะ เราทำงานเหนื่อยมากนะทำจันทร์ถึงเสาร์แบบ สมองมันเลยแบบ อยากพักบ้างนะฮะ <laughs> เป็นธรรมดานะครับก็ชิวๆครับวันนี้อากาศก็ ไม่ร้อนนะอากาศเย็น สบายๆนะครับเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก นะครับก็ภาวนาให้พายุมันรีบออกมาบ้างนะจะได้ล้างบ้างรถนะครับ อันนี้ล้างไปไม่กี่วันก็แบบโอ้โหตกอีกแล้วนะฮะ ตกมามันก็ดีดนะครับรถเรา ไม่ได้ใส่กันดีดด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ <coughs> คอมพนาดเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับก็วันนี้ตอนนี้เรามาถึงทางใหญ่แล้วนะฮะเอ้ยถนนใหญ่ดินะครับติดปากภาษาถิ่นนะก็มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะถึงคอมพนาดแล้วครับ โอ้โหมันดึงจริงๆฮะรถคันนี้ เบาๆเบาๆครับจะถึงแล้วฮะ คอมพนาดนะฮะโคตรใกล้นะฮะใกล้จัดนะครับเพื่อนๆ เรามาดูนะครับ ว่าจอดตรงไหนฮะมั่วไปก่อนนะครับ ทางเข้านี่เปล่าครับ ไม่รู้อ่ะมั่วฮะ นี่ไงฮะทางมอไซค์ เนี่ยก็มาอย่างนี้นะฮะโอ้ยหน่อยไป ไปไงต่อวะ เนี่ยมาไปอย่างนี้นะฮะก็ ไม่ทางไหนอะครับทุกคนโอ้โห งงมากครับเพื่อนๆ อ้าวมีแต่ทางออกแล้วครับ ก็คืองงอะครับ ก็คืองงอะครับเพื่อนๆก็คือโอ้โห ก็คงมาถามอะครับต้องถามอะครับว่า ออกตรงไหนครับ พี่ครับที่จอดมอไซค์ตรงไหนครับ อ๋อไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วครับ อ๋อ ครับขอบคุณครับผม พี่เขาบอกมาทางนี้นะครับ ไม่รู้อีกครับทางไหนครับ มั่วแล้วครับ <laughs> อ๋อนี่ไงฮะนี่ไงฮะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่นี่เอง แม่นะฮะ หาตั้งนานฮะอยู่นี่นี่เองนะครับ แล้วเราก็แบบโอ้ วงเลี้ยวแคบครับไม่พ้น โอ้โห อยู่นี่นี่เองครับ ก็คือเนี่ยเป็นทางที่จอดมอเตอร์ไซค์นะฮะ โอเคครับ เราก็ถึงแล้วนะครับกับการ <coughs> ที่จอดบนทอมพนาดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่มานะครับ ก็มาจอดตรงนี้ได้นะครับครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ